สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเช้านะต่ายจะพาทุกคนมาหยอดเมล็ดผัก ใหม่นะคะ ก็คือแปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงเก่าที่เคยปลูกถั่วพูนะคะ เคยปลูกถั่วพูไปแล้วก็ได้รื้อต้นถั่วพูเก่าๆออกหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกพืชชนิดใหม่นะ ถามว่าชนิดใหม่ไหมก็ยังเป็น แนวแนวเดิมอยู่นะคะ บวบถั่วฝักยาวก็ว่ากันไปนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเรามีเมล็ดอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ อืม ปลูก พืชผักเลื้อยนะคะ อ่า แต่ก็จะปลูกถั่วฝักยาวแล้วกันนะคะ วันนี้มีเมล็ดถั่วฝักยาวนะ จริงๆมีเมล็ดคะน้าแล้วก็บวบด้วยนะคะ แต่ว่าอ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ เป็นพันธุ์ลำน้ำพองนะ ทุกคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าต่ายใช้ เมล็ดของอะไรนะคะ ใช้ของสอนแดงนะทุกคน อ่า แกะเมล็ดออกมาแล้วนะคะ เทเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ อ่ะจะเทมาทีเดียวทั้งหมดเลย ไปค่ะ ปลูกกันค่ะ ชึบ ได้ผ่านการปรุงดินแล้วนะคะ เราก็จะหยอดเมล็ดลงไป จริงๆแล้วเดี๋ยวต่ายจะขอทำเป็นร่องไว้ก่อนนะคะ จะได้หยอดเมล็ดทีเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายทำเป็นร่องก่อนดีกว่าค่ะทุกคน นะต่ายจะทำเป็นร่องนะคะ เป็นแนว ไปยาวๆแล้วเราค่อยวางเมล็ดทีเดียวนะคะ จะปลูกสองแถวนะคะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะ แต่เราจะหยอดเมล็ดแถวที่หนึ่งไปก่อนนะคะ แล้วก็กลบดินเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไป อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ก็คือด้านในนะคะ แต่ขยับกล้องเลื่อนไปด้วย อ่า เราจะมาทำฝั่งนี้ต่อนะ ทางนี้ก็คือจะเดินยากนิดนึงนะคะ ติดล้อยาง พรวนไปด้วยหยอดไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้เราก็หยอดเมล็ดถั่วฝักยาว กันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะต่ายก็จะทำการรดน้ำเลยนะ เมล็ดเราก็ยังมีอีกหลายแบบเลยนะคะ หลายพืชพันธุ์เลยนะ แล้วก็หยอดเมล็ดถั่วฝักยาวครั้งนี้นะคะ เมล็ดยังเหลืออยู่นะ ยังไม่หมดนะคะต่ายก็กะว่าจะไปหยอดแปลงที่สองต่อเลยนะคะ เอาละค่ะ แปลงที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราไปหยอดแปลงที่สองกันค่ะ แปลงที่สองนะคะที่ต่ายได้พา เพื่อนๆนะคะ ปรุงดินกันไปนะ อ่ะเดี๋ยวถุงนี้เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะก็คือทางนี้เลย นี่ แปลงนี้เลยนะคะ ที่ได้พาปรุงดินกันไปนะ นี่ค่ะ เราก็จะ มาหยอดเขาเลยในวันนี้นะคะ อ่าใช้เมล็ดถั่วฝักยาวให้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะ จะได้ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เพราะยังเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ น่าจะ ได้อยู่ ปรุงดินแล้วอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยอดแบบสลับสลับกันไปเนาะ เพราะว่าแปลงฝั่งนี้มันเล็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็พามาหยอดเมล็ดถั่วฝักยาวสองแปลงด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวต่ายก็จะราดรดน้ำเลยนะคะ ต่ายก็จะใช้สายยางนะคะ ในการรดเลย รดให้ชุ่มเลยนะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ทางด้านนี้ เอาละค่ะทุกคน รดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีพัฒนาการอย่างไรนะคะ ต่ายก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทั้งสองแปลงเลยนะ ถั่วฝักยาวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อีกแปลงหนึ่งนะ